โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดำตัวกลุ่มหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม YS หก นั่นเอง คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีทำ quest นะครับ NPC ADOL นั่นเองนะครับ หรือการสร้างสัมพันธ์กับ NPC ADOL นั่นเอง ซึ่งการสร้างความสัมพันธ์กับ NPC นะครับทำให้เราได้รับไอเทมนะครับ บางอย่างที่จำเป็นมากๆนะครับผมจะแนะนำให้ทำในช่วงประมาณเลเวล ยี่สิบหก ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะปลดล็อกในส่วนของโรงชานะครับ คุณผู้ชมกดเข้าไป นี่เจ้า เอดอนะครับ จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมซึ่งเรากดคุยไม่ได้ครับ เห็นไหมเขาจะบอกว่าค่ามิตรภาพถึง สิบ นะครับ ถึงจะเปิดการตอบโต้ได้อ่าทีนี้ทำไงวะเนี่ยคุยไม่ได้แล้วจะจีบยังไงใช่ไหมอ่ะในส่วนตรงนี้นะครับ ผู้ชมสามารถกดดู เอ็น พี ซี ด้านบนได้นะครับ ตรงค่ามิตรภาพนี้ เอ็น พี ซี นะครับก็จะแบ่งเป็น สอง แบบด้วยกันนะ ก็จะมีแบบโรงชานะครับกับนอกเมืองนะคำถามคืออ่ะแล้วเราควรจีบ เอ็น พี ซี นอกเมืองหรือโรงชาก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าให้จีบ เอ็น พี ซี ที่โรงชาก่อนนะครับอ่ะลองกดดูที่ เอ ดอ ก่อนก็ได้อ่ะนี่ครับสิ่งที่เราต้องเอาเลยนี่เลยฮะคือแผ่นหินปริศนานะครับ เพียงแค่จีบเนี่ยให้หัวใจเนี่ยขึ้นแค่เลเวลห้าก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัดเลเวลให้สูงๆนะครับ เอาแค่ของบางอย่างก่อนอย่างเช่นนี้จำเป็นมากเลยอย่างแผ่นหินปริศนาเนี่ยใช้ในการปลดล็อก skill นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการไปหา เอ็น พี ซี เอ ดอ นะครับ หาได้ที่ไหนบ้างนะครับอ่ะคุณผู้ชมกดที่แผนที่ด้านขวาบนนะครับ กดเข้าไป ทีนี้เลือกคำว่าแผนที่โลกนะครับอ่ะทีนี้นะครับผู้ชมก็เลือกมาที่เมืองท่ารีมอสนะครับเสร็จแล้วเนี่ยกดที่เยี่ยมคู่หู เลื่อนลงมานะครับ นี่ เอ็น พี ซี นะครับ เอ ดอ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป ก็จะวาร์ปไปนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับผู้ชมก็สนทนาเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ แล้วก็ถามว่า เอ ดอ เนี่ยมีของที่ชอบเป็นพิเศษไหม ลองกดถามดูนะครับอ่ะเขาจะปลดล็อกนี่ของชอบของ เอ ดอ นะครับ เราดูตรงที่ส่งของขวัญอ่ะตรงนี้นะครับเราสามารถส่งของขวัญเนี่ยตามรายการตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันที่ผมแนะนำนะคือส่ง สอง อันนี้ที่มันเขียนว่า สอง เท่านะครับ เราจะได้ค่ามิตรภาพเนี่ยสองเท่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกก่อนนะครับอ่าคู่มือผจญภัย มันจะมีเบาะแสอยู่เห็นไหมเรากดไปที่เบาะแสนะครับอ่ะก็รอเดินไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะทีนี้เขาจะพาเรามาหา เอ บี ซี คนนี้นะครับ ก็คือ Orchester นะครับ ทีนี้เรากดตรงนี้ครับคำว่ารับ อ่า เห็นไหมครับ เอ็ม ซี Orchester เนี่ยเขาจะมีไอเทมนะครับ ให้เรารับอยู่สองอย่างนะ แต่ว่าเราจะเอาอันนี้คู่มือผจญภัยนะครับ เราก็กดไปคำว่าได้รับนะ เสร็จเนี่ย quest นะครับ จะขึ้นอยู่ด้านซ้าย นี่นะ อ่ะเลื่อนมาเห็นไหมครับ quest มันจะเขียนว่ารองคู่หูนะครับ เขาจะให้เราไปถ่ายรูปนะ ตรงนี้เนี่ยอ่านดีๆนะครับ มันจะเป็นคำใบ้ ซึ่ง quest เนี้ยจะไม่ได้ auto ซะทีเดียวนะครับ เราต้องไปหาเอง Orchester บอกว่าให้เจ้าไปบนหอสังเกตการเพื่อถ่ายรูปนะครับ เราลองกดดู
緑のエリアをタップして
อ่ะเขาจะใบ้มาแค่นี้
目的地へ移動します。
เขาจะใบ้มาแค่นี้นะครับ ว่าให้เราไปที่หอสังเกตการ คุณผู้ชมสังเกตใน map นี้ครับ ใน map นี้เนี่ยหอสังเกตการเห็นไหมมันอยู่ทางด้านขวาเห็นไหมครับ เขาเขียนไว้ เราก็ติ๊กแถวๆนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอถึงที่หมายนะครับ อ่ะ เมื่อเราเดินมาถึงช่วงนี้นะครับ ผู้ชมกดดูที่แผนที่นะ อ่ะ ตัวละครผมจะอยู่ประมาณบริเวณนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเดินขึ้นมาอีกนิดนึง ตรงด้านบนนี่นะ นี่ช่องนี้นะครับ เดินขึ้นมา ขึ้นสะพานไปเลยนะครับ อ่ะ นี่จุดตรงนี้นะครับ ก็คือหอคอยสังเกตการณ์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ อ่ะ ไม่สามารถขึ้นไปได้ ให้เราทำการคุยกับ เอ พี ซี ตัวนี้ครับ ผู้พิทักษ์เฝ้าระวัง อ่ะ เราก็จะมาที่ยอดหอคอยนะครับ อ่ะ แผนที่ดูนะ เห็นไหม เรามาถึงยอดแล้ว ทีนี้เนี่ยเขาบอกให้เราถ่ายรูปใช่ไหม เราก็กดถ่ายรูปตรงด้านล่างนี่ครับ เห็นไหมที่เป็นกล้องถ่ายรูปใกล้ๆฟันเฟือง กดไป เสร็จแล้วคุณผู้ชมกดถ่ายรูปเลยครับ อ่ะ คุณจะบันทึกลงเครื่องก็ได้แล้วแต่ เห็นไหมครับ quest ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็กดสำเร็จเลยครับ อ๋อไม่ได้ลืมไป ต้องลงก่อนนะ กดที่ศิลานี่ครับข้างๆ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะ อ่ะ เสร็จแล้วค่อยกดที่ quest ครับ ถึงจะเดินได้ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราจะกลับมาหา เอ็น พี ซี Orchestra นะครับ อ่า เราได้แล้วนะครับ คู่มือผจญภัยนะครับ จาก เอ็น พี ซี Orchestra ทีนี้เราก็เอาไอเทมชิ้นนี้ไปให้กับ Adol นะครับ เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมก็กดไปที่แผนที่นะครับ แล้วก็กดแผนที่โลก แล้วก็มาที่ เมืองท่านะครับรีมอสนะครับ กดเยี่ยมคู่หู แล้วก็มาหาที่ เอนดอร์นะครับ อ่ะเมื่อคุณผู้ชมมาถึง เอ็น พี ซี Adol นะครับ ทีนี้เนี่ยให้เรากดคำว่าส่งของขวัญ อ่าเห็นไหมครับ คู่มือผจญภัยอันแรกเลยเนี่ย เราสามารถส่งได้แล้วก็ได้ค่าความสัมพันธ์สองเท่านะครับ ก็กดมอบไป นี่เป็นไง ขึ้นมาเป็นเลเวลสี่แล้วเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือไอเทมชิ้นอื่นเนี่ยควรจะส่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เอ็น พี ซี ตัวอื่นเนี่ยก็จะมีไอเทมที่เขาชื่นชอบนะครับ ก็คือเราสามารถส่งแล้วมันได้สองเท่ามันจะคุ้มกว่า ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอันอื่นนะสามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่รู้ว่าควรจะส่งไหม แต่ผมแนะนำว่าควรจะส่งอันที่เป็นสองเท่าก่อนนะครับ เราเอาแค่ของบางอย่างเบื้องต้นก่อนนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องแบบไปจีบจนเอาเลเวลสิบ ยี่สิบนะ อันนี้ผมแนะนำนะ ผมมองแค่ว่าเอาแค่เบื้องต้นก่อนนะครับ โดยเฉพาะไอเทมที่มันเป็นสองเท่า ทีเนี้ยมันจะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นสองเท่าเหมือนกัน แต่เขา อ่าเป็นรูปปัญหาเอาไว้นะครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่า เอ้ย เราจะเอาไอเทมที่เอดอชอบชิ้นที่สองได้ไงใช่ไหม กดไปที่เบาะแสนะครับ ตรงนี้ต้องอ่านดีๆนะ คือมันต้องอ่านเลยครับ เขาบอกว่าให้แอบฟังเอดอจากเครือข่ายของลาบา รับข้อมูลสิ่งของที่เอดอชอบได้ เราก็กดออกไปทันทีนะครับ เขาก็จะพาเราเดินไปหา เอ็น พี ซี อีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน อ่ะเราก็จะมาหา เอ็น พี ซี ลาบานะครับ ทีนี้เนี่ยให้เรากดคำว่าเครือข่ายด้านซ้ายนะครับ อันนี้ต้องอ่านดีๆ อ่ะมันจะมีเครือข่ายอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เราต้องการจะ อ่าเอาไอเทมชิ้นที่สองนะครับ หรือว่าชิ้นที่ เอดอชอบเนี่ย เราจะถามลาบานะครับ เราก็กดที่ เอดอด้านขวา เห็นไหม มันจะมีคำว่าแอบฟังเห็นไหมครับ กดเข้าไป อ่าแล้วก็ลาบาเขาจะบอกว่า เอดอชอบอะไร นี่ แล้วเราก็จะปลดล็อกนะครับ ของชอบของ เอดอก็คือแหวนฮีโร่ อ่ะเสร็จแล้วนะครับก็ให้เดินออกมา อันนี้ อันนี้ผู้ชมเดินออกมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใกล้ๆครับอ่ะเดินตามผมมาเลยก็ได้ ถ้าจำไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็มาคุยกับ ADOL เหมือนเดิม อ่ะทีนี้นะครับผู้ชมเลือกส่งของขวัญ อ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมไอเทมที่สองนะครับที่เขียนว่าสองเท่าเนี่ยเห็นไหมครับแหวนฮีโร่นะก็สามารถปลดล็อกได้แล้วแต่ว่าเราต้องมาทำ quest ก่อนอยู่ดีนะครับแล้วกดที่เบาะแสเหมือนเดิม อ่ะแล้วเขาบอกว่าโดกิมีไอเทมนี้นะครับ เราจะไปหาโดกิกัน ก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ทีนี้เรากดคำว่ารับ อ่าโดกิเนี่ยเขาจะมีแหวนฮีโร่ให้เราทำนะครับเราก็กดคำว่าได้รับ เขาบอกว่าแถวๆท่าเรือนะครับมีคนนอนบนถนนรีบไปดูเร็วตรงนี้ผมบอกเลยว่า มันเป็น quest ที่คุณต้องอ่านนะครับถ้าไม่อ่านเลยเนี่ยคือหาไม่เจอนะครับ อ่ะเรากดดูที่แผนที่ก่อน ตรงนี้คือบริเวณท่าเรือนะครับจริงๆบางคนอาจจะ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนว่าตรงนี้คือท่าเรือ แต่ว่าลักษณะของพื้นที่นี้มันคือท่าเรือเราเดินลงมาครับ เดินลงมา เนี่ยนี่คือท่าเรือนะแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมานี่ครับ อ่ะทีนี้เราจะเห็น บุคคลคนหนึ่งครับนอนอยู่ใช่ไหม แต่ว่า เราไม่สามารถปลุกเขาได้ครับนี่เขาจะบอกว่าให้ตามหายาฉุกเฉินแถวนี้ก่อนนะครับอ่ะอันนี้คือต้องอ่านเลย ยาฉุกเฉินมันก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับเห็นไหมเป็นกล่องนี่ครับ กดเข้าไปคุยเลย อ่ะเราได้ยาฉุกเฉินไปที่เรียบร้อยครับแล้วก็ไปปลุกเจ้าตัวนี้ อ่า ทีนี้ก็เสร็จเงื่อนไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็กด quest ขึ้นมาด้านซ้ายนะครับก็กดตัวนี้เลยนะ เราก็จะกลับไปหา เอ็น พี ซี นะครับ โดกิ อ่ะกดไปเลยครับ เห็นไหมเราได้รับ แหวนฮีโร่เป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการจีบ เอ็น พี ซี อื่นๆก็จะคล้ายๆกันลักษณะนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาคุยกับ ADOL ใกล้ๆเราก็กดส่งของขวัญนะครับ อ่ะเราก็เลือกที่แหวนฮีโร่ เห็นไหมแป๊บเดียวเลเวลหกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการจีบ ADOL นะ ทีนี้เนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่นะครับ เห็นไหมมันจะมีคู่มือผจญภัยกับแหวนฮีโร่ อันนี้แหละคือผมยังไม่ทราบนะครับว่าถ้าเกิดเราเล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยเนี้ยมันจะมีไอเทมคู่มือผจญภัยกับแหวนฮีโร่ ให้ทำอีกหรือไม่ หรือสามารถทำอีกครั้งได้หรือไม่ อันนี้คือผมไม่ทราบจริงๆนะครับ อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องอลองไปศึกษาดูนะครับ หรือถ้าเกิดผมรู้อะไรมากขึ้นเนี่ย ผมก็จะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ แต่ทีนี้เรากดไปเนี้ย มันก็ไปได้นะ มันกดไปได้แต่ว่าไอเทมมันก็ไม่สามารถรับได้แล้วเท่าที่ผมรู้นะครับ อ่า ทีนี้ก็ ใครรู้ในส่วนนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้เนี่ยลักษณะของการทำ quest สร้างความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ ก็คือการไปเอาไอเทมชิ้นหนึ่งจาก เอ็น พี ซี แล้วก็เอาไอเทมชิ้นนั้นนะมาให้กับ เอ็น พี ซี อีกคนหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับผู้ชมสิ่งที่เราจะได้จาก เอ็น พี ซี ADOL นะ ก็ มาที่โรงชานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกดไปที่ค่ามิตรภาพนะครับ อ่า แล้วเราก็กดคุยกับ ADOL ตรงนี้ นี่ครับสิ่งที่เราต้องเอาก่อนเลยนั่นคือแผ่นหินปริศนาพิโรธอัปเกรดนะครับ ก็กดนับไป เนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อก passive skill นะครับ ที่เหลือเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยชัวร์ว่าสำคัญไหม โดยเฉพาะ ม้วนระเบิดอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจีบ ADOL จนถึงเลเวลสิบเนี่ย เราก็สามารถคุยกับ ADOL ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน Passive Skill ที่เราได้มานะครับ ก็คือตรงนี้นะของเลเวลสี่สิบแปดนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องมาปลดล็อกนั่นเองนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ คอนเทนต์นะครับในการจีบ เอ็น พี ซี นะครับ ADOL ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับคอนเทนต์หน้านะครับคุณผู้ชมอยากเห็น เอ็น พี ซี ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปแล้วกันนะ จริงๆผมก็ว่าจะทำทุกตัวนั่นแหละ แต่ก็ค่อยๆทยอยทำนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ครับ ช่องแม่ดำตรงกลมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า